เฮ้ยคุณอย่า คุณ
ไอ้บ้าทำอะไรของนายเนี่ย
ก็เธอนั่นแหละจะโดดทำไมเนี่ยเฮ้ยพ่อแม่เธอรู้หรือเปล่าเนี่ย
ไอ้เบือกเอ้ยฉันไม่ได้คิดสั้นอย่าเขาถ่ายละครกันดูนู่นนู่น
เฮ้ยอะไรวะน้าโอ้ยคัดคัด
เฮ้ยคุณอย่า เฮ้ยคุณ
ไอ้บ้า ทำอะไรของนายเนี่ย
คุณนี่แหละทำอะไรของคุณ ผลักมาได้คนอุตส่าห์เข้ามาช่วย
อะไร ใครขอให้นายช่วย
ก็เธอนั่นแหละ จะโดดทำไมเนี่ยฮะ ดูท่าแล้ว อายุก็ยังน้อยอยู่เนี่ย พ่อแม่เธอรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าเธอจะมาคิดสั้นแบบนี้เนี่ย
ไอ้เบือกเอ้ยฉันไม่ได้คิดสั้นอย่าเขาถ่ายละครกันดูนู่นนู่น
เฮ้ยอะไรวะน้า โอ้ยคัดคัด พักกองเลย โอ้ย
เห็นปะ
ถ่ายละคร
นี่เป็นอะไรของคุณเนี่ย
ไม่มืออาชีพซะเลยอะ บิวบอกผู้กำกับแล้วไงคะว่าเรื่องเนี้ยควรให้บิวเป็นนางเอก ไม่ใช่เอานักแสดงหน้าใหม่มาเล่นแบบเนี้ย
แต่มันก็เป็นอุบัติเหตุนะคะพี่พี่ก็เห็นอยู่ว่าผู้ชายคนนี้เขาเข้าใจผิดเอง
ผมขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
โอ้ยเออเอาเหอะ อิงฟ้าเดี๋ยวไปแต่งหน้าทำผมใหม่ด้วยล้มกิ้งแบบเนี้ยเสื้อผ้าเลอะหมดแล้ว
ค่ะ
เฮ้ยพักกองก่อนเลยพักเลย
นี่ถ้าฉันเป็นนางเอกนะคงไม่มีปัญหาแบบนี้หรอก
พี่บิวพอดีเรื่องนี้นางเอกเขาเป็นวัยมหาลัยนะคะ ผู้กำกับคงเห็นว่าพี่บิวไม่เหมาะ
นางอิงฟ้า
เก็บทรงก่อนนะคะพี่บิว เดี๋ยวคนเขารู้ว่านางเอกรุ่นใหญ่หน้ากล้องอีกอย่างหลังกล้องอีกอย่าง
ฝากไว้ก่อนนะอิงฟ้า ฉันไม่จบเรื่องนี้ง่ายแน่
หยุด
มีอะไรหรือเปล่าครับ
นี่นายมีงานทำหรือยังอะ
มีแหละครับ
ไปลาออกซะแล้วมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวฉัน ฉันเพิ่งเข้าวงการได้ไม่นานยังไม่มีผู้จัดการดูแลนายดูซื่อๆดีคงไม่เอาเปรียบฉันหรอกมั้ง ว่าไงจะเป็นปะ ได้เงินเยอะกว่างานที่นายทำแน่นอน
จะว่าไปทำงานแบบนี้ก็ได้เงินเยอะจริงๆนั่นแหละ งานก็ไม่น่าจะยากตรงไหนนะ แค่ดูแลคนคนเดียวเอง เอาวะ ตกลงครับ เดี๋ยวผมจะเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้เองครับ
ดีงั้นเริ่มจากไปซื้อน้ำผลไม้ร้าน บี เอส ซี ไม่ฉัน ตอนนี้
แต่แต่มันไกลจากที่นี่มากเลยนะครับ
นี่แหละหน้าที่ผู้จัดการ รีบไปซื้อมาซะ
ครับ
เฮ้ยอิงฟ้าอิงฟ้าอิงฟ้า พี่มีโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องใหม่อ่ะ อยากให้อิงฟ้าเป็นนางเอกอาทิตย์หน้าว่างไหม
ได้ค่ะขอบคุณนะคะพี่ตั้ม
จ้ะกลับบ้านดีๆนะ เอาฉากสี่ได้สองก่อนเลยนะ ครับพี่ เออ
พี่ตั้มคะ เมื่อกี้บิวได้ยินที่พี่ตั้มคุยกับนาง คุยกับอิงฟ้านะคะ
ตกใจไปเลยบิว แล้ว บิวมีอะไรเหรอจ๊ะ
มีแน่ค่ะ บิวเป็นนางเอกให้พี่ตั้มมากี่เรื่องแล้วอะคะ เรื่องเนี้ยบิวยอมลดตัวเป็นนางรองก็เพราะว่าพี่ขอ เรื่องหน้ายังจะให้คนอื่นมาเป็นนางเอกเหรอคะ
โหบิวโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องใหม่พี่เนี่ยมันเกี่ยวกับวัยเรียนแล้วบิวก็ ไม่ใช่วัยนั้นแล้วอะ
พี่ตั้มคะ มันก็แค่ใส่ชุดนักเรียนนักศึกษา มันก็จบแล้วอะ
โอ้ยบิว คนดูด่าพี่ตายเลยนะเอางี้แล้วกันเดี๋ยวพี่จะพิจารณาดูบทเด่นๆให้บิวทีแล้วกัน
แน่นะคะ
จ้า ไอ้เต้ยเซตพร้อมยัง พี่ถ่ายแล้ว
งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
กับอะไร นายต้องอยู่ที่นี่สิ
ฮะ ต้องอยู่อะครับ แล้ว อยู่แล้วต้องทำอะไรอะครับที่นี่ไม่ใช่กองถ่ายซะหน่อยนี่ครับ
นี่ นายเป็นผู้จัดการส่วนตัวฉัน ต้องดูแลทุกอย่าง ไม่ใช่แค่ในกอง
อ่ะแล้ว คุณอิงฟ้าจะให้ผมทำอะไรอะครับ คิดถูกคิดผิดเนี่ยต้องมานั่งมาร์กหน้าให้ผู้หญิงเนี่ยนะ
รออยู่ เร็วๆสิ
ครับครับ
นายนี่เก่งเหมือนกันเนาะ พอแล้ว เฮ้ยฉันง่วงแล้ว แต่จะไปอาบน้ำแล้วล่ะ นายไปนอนได้แล้ว พรุ่งนี้มีออกกองแต่เช้า
ครับครับครับ งานงานงานเว้ยไอ้ ก็เป็นเจ้านายนะเว้ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณบิว พี่ตั้มคะ เรื่องบทที่เราคุยกันเมื่อวานว่าบิวจะเล่นเป็นตัวหลักอะค่ะ สรุปเคาะบทมาหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วจ้ะบิวเด่นพอๆนางเอกนะ
บทอะไรเหรอคะพี่ตั้ม
แม่นางเอกจ้ะ
ฮะ แม่นางเอก พี่ตั้มบ้าหรือเปล่าเนี่ย เรื่องนี้บิวเล่นเป็นพี่สาว เรื่องหน้าให้บิวเล่นเป็นแม่ ว้ายเล่นเป็นแม่นางเอก
คืองี้บิวคือบทแม่นางเอกเนี่ย แบบเป็นบทที่แบบผู้หญิงเคยใจแตกมาก่อนแล้วก็แบบท้องในวัยเรียนด้วยนี่เด่นพอๆนางเอกนะเอาก็บิวขอพี่มาเองบทเด่นๆนี่พี่ก็จัดให้เลยไง แล้วนี่ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็อ่านบทไปนะอีกยี่สิบนาทีพี่ถ่ายแล้วนะ ไอ้เต้ยตั้งกล้องยัง ตั้งเลยเออ
แกยิ้มอะไรของแกเนี่ย
เปล่าค่ะ
แกคอยดูนะ ฉันนี่แหละ จะทำให้แกล่วงลงมาจากฟ้าเลยคอยดู
ค่ะ สู้นะคะพี่บิวหรือว่าจะให้เรียกแม่ดีคะ
น้ำมาแล้วครับ
มันนี่เร็ว หิวน้ำมากเลย
อยู่มากเลยเหรอครับ
จริง แกะให้ด้วยนะ
เอาลูกอมไหมครับ
ฮัลโหลค่ะ ซอสิบใช่ไหมคะ อยากได้ข่าวอะไรแซ่บๆเป็นลงเพจไหมคะ
เป็นไงบ้างครับ ไหม
ไม่ค่ะ
Action
ทำไมทำแบบนี้
แล้วพี่มายุ่งอะไรไม่ใช่แม่หนูนะ
เฮ้ย cut cut cut
เจ็บมากไหมอ่ะ
นี่บิวทำไมผิดคิวแบบนี้อ่ะซ้อมหลายรอบอะนะ
ขอโทษค่ะพี่ตั้มบิวลืมอ่ะ อิงฟ้าจ๊ะ พี่ขอโทษนะจ๊ะ
ถ้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆก็ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ย แล้วหน้าช้ำขนาดนี้จะถ่ายไงวะเนี่ย ไปไปยกกอง
ขอโทษด้วยนะคะพี่ตั้ม
เออเหอะไม่เป็นไรเดี๋ยวรีบไปหาหมอแล้วกัน
ค่ะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่อยๆเดินครับ
โอ้ย โอ้
เฮ้ย ครับ เข้าใจแล้วครับ ผมขอโทษอีกครั้งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้คุณอิงฟ้าติดต่อไปนะครับ ครับ
มีอะไรหรือเปล่าไอ้
ยังไม่เห็นสินะครับ ลูกค้าโทรมา cancel งานโฆษณาทั้งหมด แล้วให้คุณบิวเข้ามาถ่ายแทน ผมขอโทษจริงๆครับคุณอิงฟ้า
ไม่ต้องขอโทษหรอก พวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
มันบังเอิญไปหรือเปล่าครับ ที่มีคนมาแอบถ่ายตรงนั้น ตอนที่คุณอิงฟ้าหน้ามืดนะครับ
เรื่องบังเอิญมันไม่มีจริงหรอก งั้นเราไปกองถ่ายโฆษณากัน
เดี๋ยวเซตชั้นสองไว้เลยเดี๋ยวพี่ขึ้นไปแล้วก็ไปดูบิวด้วยนะว่าเสร็จหรือยัง โอเคพี่ทำธุระแป๊บหนึ่ง เฮ้ย นี่อิงฟ้ามาทำไมเนี่ย พี่บอกแล้วลูกค้า cancel ไปแล้วมาทำไมอีกอะ
ก็มากู้ชื่อเสียงให้ตัวเองไงคะ
พูดอะไรเนี่ย
ขอยืมวอนหน่อยค่ะ
มีอะไร ทำเรื่องเช้าขนาดนั้นเนี่ย หน้าด้านมาเนาะ
นี่ฝีมือพี่ใช่ไหม
พูดเรื่องอะไรหรอ
ที่บิวตั้งใจผิดคิวแล้วทำให้อิงฟ้าเจ็บเราเรียกปาปารัสซี่มาถ่ายใช่ไหม
ถ้าใช่เนี่ยแล้วจะทำไมหรอคะ
พี่ทำแบบนี้เพื่ออะไรอะ
ก็เพราะว่าฉันเกลียดแกไงถ้าไม่มีแกสักคนอะบทนางเอกมันก็ยังเป็นของฉันอยู่รวมถึงโฆษณาชิ้นนี้ด้วย อันที่จริงฉันก็ไม่ได้ทำอะไรนะฉันแค่ทวงสิ่งที่เป็นของฉันคืนแค่นั้นเอง
กล้ายอมรับแบบนี้คงคิดว่าอิงฟ้าทำอะไรไม่ได้สินะ
คนอย่างแกมันจะทำอะไรฉันได้ฉันอยู่วงการมาก่อนแกกระดูกมันคนละเบอร์กันจ้ะ แกดับแล้วนางเอกดาวรุ่งพัวกับผู้จัดการส่วนตัว
ถ่ายไว้แล้วใช่ไหมคะผู้จัดการ
เรียบร้อยครับ
พี่บิวไม่ต้องสร้างเรื่องหรอกนะคะว่าอิงฟ้าขั้วคนนู้นขั้วคนนี้ คนอย่างอิงฟ้าถ้าจะมีแฟนอิงฟ้าไม่มีทางหล่อแฟนคลับแน่นอนค่ะ แล้วอีกอย่างถ้าจะเป็นไอซ์อิงฟ้าก็ไม่ติดค่ะ
นางอิงฟ้า
นี่บิว พี่คงต้องถอดบิวนะ ทั้งละครโฆษณา รวมถึงซีรีส์ด้วย
กล้าทำแบบนี้กับนางเอกเบอร์หนึ่งได้ยังไงคะ
รู้ตัวว่าเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วแต่มาเล่นสกปรกนี้เตรียมตกกระป๋องไปได้เลยค่ะ อิงฟ้าไม่จบแน่เพราะว่าพี่ทำอิงฟ้าก่อน อิงฟ้าก็ต้องเอาคลิปที่พี่ยอมรับไปแก้ต่างเพื่อรักษาชื่อเสียงให้ตัวเอง หวังว่าพี่จะเข้าใจนะคะ ไอซ์เรากลับกันเถอะค่ะ
ครับ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะ พอดีลูกค้าเขาไม่ยกเลิกสัญญาแล้ว
ยินดีค่ะพี่ตั้ม